またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ตอนการสัมภาษณ์ อยากสู้ ไม่อยากสู้
ยอดมากเลยนะกอน
คิดว่าก็เหมือนกัน
งานเนี่ยหมูหมูอยู่แล้ว แล้วนายอ่ะ
อืม ของฉันน่ะเหรอ
อ่าฮ่าสีหน้าแบบเนี้ยแสดงว่าต้องจัดการอีกสามคนเพื่อให้ครบหกคะแนนสินะ อ๋อเหอะก็อย่าฝืนเลย เป้าหมายของนายก็คือฮิโซกะ ยังไงก็ต้อง save ชีวิตเอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุด
นี่ไง
นี่นายได้ป้ายหมายเลขของฮิโซกะมาแล้วเหรอ
อืม และแล้วก็ได้มาจนได้อะ
สุดยอดเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย แย่งป้ายมาจากฮิโซกะได้จริงๆด้วย ที่นายใช้เวทมนต์อะไรของนายเนี่ยฮะ
เปล่าหรอกคือว่า อันเนี้ยเขาให้ฉันมานะ
ฮะ ให้มาเหรอ
แต่น่าไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย ถ้านายไม่อยากจะพูดถึงอ่ะ ฉันก็ไม่รบเร้าอะนะ
ที่จริงมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
นะมันจะเป็นยังไงก็ช่างเหอะ สอบผ่านก็คือสอบผ่าน ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว เรามาสู้กันให้ถึงที่สุดเถอะนะ ไม่ว่าจะร้องไห้หรือว่าหัวเราะ ยังไงรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
นี่พวกนาย ทุกคนไปรวมกันที่ห้องโถงหมดแล้วนะ
สงสัยเขาจะอธิบายเรื่องสอบรอบสุดท้ายนะ ไปเถอะคิรัวตื่นเต้นจังเลย ไม่รู้จะให้สอบอะไรอีก
รอด้วยสิกอน
อืมทุกคนยอดเยี่ยมมากสรุปว่าทั้งเก้าคนที่อยู่ณที่นี่คือผู้ผ่านการสอบรอบสี่แต่ว่าในเก้าคนมีเด็กใหม่ตั้งหกคนเชียวนั่นเนี่ยโอ้แหมปีนี้ช่างน่าปลาบปลื้มจริงๆโอ้โห สถิติเด็กใหม่สอบผ่านมีสามปีต่อหนึ่งคนแต่ว่านั่นมันตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนนู้นนะสิบปีมาเนี่ยไม่มีเด็กหน้าใหม่สอบผ่านเลยสักคนเดียวแต่ว่าปีนี้มีเด็กรุ่นใหม่ฝีไม้ลายมือเป็นเยี่ยมเข้ากันมาเพียบเลยทีเดียวเจียว
เขาเรียกพวกเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ซะด้วยแฮะ
นายอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะที่สำคัญเนี่ยพวกเรายังไม่ได้สอบผ่านสักหน่อย
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก มาถึงนี่กันแล้วอ่ะก็เหมือนกับสอบผ่านนั่นแหละนะ นั่นก็เพราะว่านี่คือการสอบรอบสุดท้ายแล้วยังไงล่ะ ถ้าทุกคนยอมรับก็เท่ากับพวกเราจะได้เป็นฮันเตอร์รุ่นเดียวกันใช่ไหมล่ะครับท่านประธานที่เคารพ
อุ้ยเจ้านินจามันพูดมาจริงๆอีกสามวันเราจะสอบรอบสุดท้ายกันแล้วจะจัดขึ้นที่โรงแรมที่กรรมการสมาคมบริหารงานอยู่และก่อนจะถึงวันสอบขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี
ขอถามเลยครับแล้วสอบรอบสุดท้ายนี่เป็นการสอบอะไรกันแน่
ความลับจ้ะ
อะไรกันนะ
โฮโฮโฮอดใจรอดูก่อนแล้วกัน
คราวก่อนที่นั่งยานเนี่ยคับแคบจนหายใจไม่ออกเลยแต่พอมานั่งกันแค่เก้าคนยานนี่มันก็กว้างไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ฉันก็ยังไม่หายสงสัยที่คุณตาเนเทโร่คนนั้นเล่นลิ้นตกลงเขาคิดจะทำอะไรกันแน่
เรื่องนั้นน่ะมานั่งคิดให้ปวดหัวก็ไม่ช่วยอะไรได้หรอกนะ
แหม นายนี่ไม่ไหวเลยนะคนอื่นเขากำลังกลุ้มใจอยู่พูดอะไรให้มันสร้างสรรค์หน่อยสิ
อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอ
และอีกอย่างหนึ่งไหนๆก็อุตส่าห์รอดชีวิตมาถึงที่นี่ได้ พวกเราก็ควรจะสามัคคีกันเอาไว้ดีกว่า
ทำเป็นพูดดี
อะไรนะ
ตอนอยู่ในหอทริกทาวเวอร์ใครกันที่บอกว่าจะขอสอบให้ได้ถึงฆ่าเพื่อนก็ยอม
ที่นั่นก็ส่วนที่นั่นที่นี่ก็ส่วนที่นี่สิ
ยังไงก็เถอะเราเป็นเด็กใหม่จะนั่งพูดกันไปก็ไร้ประโยชน์นะ ฉันว่าเราน่าจะถามคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วจะดีกว่า
นั่นสินะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่ะอ่ะอย่าถามฉันเลยนะเมื่อสามปีก่อนฉันสอบตกรอบสี่ที่ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายได้กับปีนี้ปีแรกอะ
โถ่เอ้ยพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย
ช่างฉันเถอะนะ
แล้วนายเล่า
อืม
เรื่องการสอบรอบสุดท้ายนายพอจะรู้อะไรบ้างมะ
อ๋อ มีคุณโปโดโร่คนเดียวเหรอ
ผมว่าคุณน่ะต้องรู้อะไรมาบ้างแล้วแน่ก็แก่วัยวุฒิกว่าพวกเราเยอะนี่นะ
อืม ปีที่แล้วฉันสอบตกรอบแรก
ไม่ได้เรื่องเลย
แต่ว่าเนื้อหาของการสอบฉันก็พอจะสันนิษฐานได้
เลิกพูดได้แล้ว
ทุกคนฟังนะ ถ้าเอาการสอบทุกรอบมานั่งวิเคราะห์ทีละจุดก็จะเข้าใจกันเองนั่นแหละ
หืม
เริ่มจากรอบแรกทดสอบพละกำลังพลังกายที่ฮันเตอร์จำเป็นต้องมีนั่นคือการสอบคัดเลือกในเบื้องต้น รอบที่สอง ทดสอบไหวพริบอย่างที่เจอในโจทย์แรกให้ทุกคนทำหมูย่าง ต้องหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ที่มีร่างกายใหญ่โต และต่อจากนั้นก็ทำซูชิ ต้องฟังจากคำใบ้ของกรรมการคุมสอบเพื่อทดสอบไหวพริบและเชาวน์ปัญญายังไง
แล้วรอบที่สาม
อืม การสอบในหอทริกทาวเวอร์ในครึ่งแรกแต่ละคนจะได้เส้นทางแตกต่างกันไปและพื้นฐานนั้นก็คือการทดสอบสภาพจิตใจยังไง
มันก็จริงนะ ที่พวกเรามีเวลาจำกัดแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงต้องหลงทางติดอยู่ในหอนั้นแล้วก็เจอสถานการณ์ที่กดดันกันด้วย
และส่วนที่โรงแรมบนเกาะนั่นก็เป็นการทดสอบการหาของเก่ายังไงล่ะ ส่วนรอบสี่ก็อย่างที่ทุกคนคงจะรู้กันดีนั่นคือการทดสอบทุกอย่างรวมกัน
ไม่ต้องแจกแจงให้ฟังหรอกนะไหนเราบอกความเห็นของนายมาหน่อยสิ สอบรอบสุดท้ายจะเจออะไร
<laughs> ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ มันยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสิ่งที่พวกเรายังไม่ได้ถูกทดสอบในการสอบที่ผ่านมา
อะไรเหรอ
อะไรกันล่ะลุงมีอะไรที่เราจะไม่ได้ถูกทดสอบงั้นเหรอ
นั่นก็คือ ความรู้ขั้นพื้นฐานในฐานะฮันเตอร์ พูดง่ายๆก็คือสอบข้อเขียนไงเล่า
อ๋อ
หา ข้อเขียน
ฮะ
เหรออุตส่าห์มาถึงที่นี่เพื่อมาสอบข้อเขียนนั่นเหรอ
นั่นน่ะสินะ คนที่เป็นฮันเตอร์ถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์หรือว่าพฤกษาศาสตร์ก็คงทำงานไม่ได้ถ้าไม่มีพื้นฐานพวกนี้อยู่ในหัวเลย
นนั่นสินะและข้อสอบนั่นน่ะต้องเกี่ยวกับหลายเรื่องไม่หนึ่งหรือสองนี่แหละ
มันอะไรกันเนี่ย รอบสุดท้ายยังต้องมาเจอสิ่งที่เกลียดที่สุดอีกเหรอเนี่ย
ขอฉันพักเรื่องการเรียนไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย จริงสิในยานลำเนี้ยมันต้องมีห้องสมุดอยู่แน่ๆเลย
ดีละ งั้นไปกันเลย
ที่จริงฉันก็เดาสุ่มไปอย่างนั้นเองแหละนะอืม แต่ก็เอาเถอะ
งั้นเหรอ
เป็นไรไปอะไม่ท่องหนังสือเหรอ
เฮ้ยเพิ่งจะมาอ่านเอาป่านเนี่ยมันก็คงช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะฉันน่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องใช้สมองซะด้วยสิ
อืม คนเรามันก็ไม่เหมือนกัน คิรัวก็ไปนั่งจิบชาอยู่ที่เล้า
งั้นเหรอ
ก่อน
หืม
ตอนสอบรอบสี่ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ตอนเรามารวมกันที่เกาะเซบิล เห็นท่าทางนายแปลกๆไปฉันก็เลยเป็นห่วง
เป้าหมายของฉัน ก็คือฮิโซกะ
อ๋อจริงเหรอ นายนี่มือแม่นจริงๆ
ฉันคอยหาจังหวะแล้วก็แย่งป้ายมาจากฮิโซกะได้สำเร็จนะ แต่ฉันเองก็โดนอีกคนนึงมุ่งปองร้าย และก็แย่งป้ายไปจากฉันจนหมดเลย หลังจากนั้นฮิโซกะก็ไล่ตามมาทัน และก็เอาป้ายหมายเลขมาคืนให้กับฉัน ฮิโซกะตั้งใจเอาป้ายของตัวเองมาให้ฉันกับมือเลย เขาบอกว่าฉันให้ยืม ไว้ค่อยมาคืนวันหลังก็ได้ ฉันก็บอกเขาไปว่าฉันไม่เอา ก็เลยโดนต่อย แล้วก็
ไว้วันไหนนายชกหน้าฉันได้แบบเนี้ย ฉันถึงจะรับคืนขอฝากไว้ก่อนจนกว่าจะถึงวันนั้นก็แล้วกัน
อ๋อ
ฉันตอบโต้อะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ มันทำให้ฉันแค้นใจที่สุดเลย <laughs> หลังจากนั้นนะฉันก็รู้สึกแย่สุดๆเลยอ่ะ เพราะมันรู้สึกว่าทำไมฉันถึงได้อ่อนหัดขนาดนี้นะ จะยอมผ่านเข้ารอบมาเฉยๆคงอดละอายใจไม่ได้ อย่างน้อยฉันก็อยากจะทำประโยชน์ให้ใครบ้างนะ ฉันก็เลยตามหาเลโอริโอกับคุราปิก้าไงล่ะ
งั้นเหรอ
ขอบคุณนะ พอได้ระบายออกไปบ้างมันโล่งใจขึ้นเยอะเลย
ถ้าอยากจะลบล้าง ความเจ็บแค้นใจในครั้งนี้ ก็ต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้ นี่ก็คือคำพูดของนายยังไง
ใช่แล้ว
ที่ฉันกับเลโอริโอผ่านมาถึงที่นี่ได้ ก็เป็นเพราะนายนะ
อ๋อ
<laughs> ฉันต้องขอบคุณนายจริงๆเลย
โถเอ้ยฉันเองก็เหมือนกันแหละนะ
เรามาเป็นฮันเตอร์ด้วยกันนะก่อน
อืม ขอบคุณนะ คุราปิก้า
แต่ว่าก็ต่างจากที่คาดเดาไว้เยอะเลยนะครับ มีคนผ่านมาถึงรอบสุดท้ายถึงเก้าคน
ที่ผิดคาดที่สุดก็คือหมอเนี่ยนึกว่าจะตกตั้งแต่รอบแรกซะอีก
หรือว่าเธอยังโมโหที่เขาไปเห็นตอนเธออาบน้ำอะฮะ
มันก็แหงอยู่แล้วถึงหมอนี่จะสอบผ่านได้เป็นฮันเตอร์แต่เดี๋ยวฉันนี่แหละจะจัดการเก็บมันเอง
ว่าแต่ท่านประธานการสอบรอบสุดท้ายจะให้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
เออจริงสิพวกเราก็ยังไม่รู้อะนะ
ถึงพวกน้องใหม่จะทำผลงานได้ดีแต่จะเหลือก็สักกี่คนน่ะก็ต้องมาวัดกันที่รอบสุดท้ายนี่แหละนะ
อืมงั้นก็ต้องตระเตรียมเอาไว้ให้พร้อมด้วยนะ
ตระเตรียม เขาจะทำอะไรของเขา
คือผมเดาความคิดของท่านประธานไม่ออกเลยล่ะครับ
ป่าดงดิบป่ารกชื้น
ปีสองร้อยเก้าสิบห้าอาณาจักรบาลมอสเริ่มก่อตั้งอาณาจักรตรงที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำริเบราเอ้ยไม่ไหวแล้วยังไงก็ไม่ไหวแค่สามวันฉันจำไม่หมดหรอก อย่าเอ้ย เฮ้ย ทำอะไรของนายอ่ะ
มันก็ต้องมีเทคนิคกันหน่อยละ ก็อีกนี่แก กว่าฉันจะเขียนโพยเสร็จแผ่นหนึ่งรู้ไหมมันใช้เวลานานเท่าไหร่
ถ้านายมีเวลามานั่งทำบ้าๆนี่ทำไมถึงไม่ตั้งใจอ่านหนังสือวะ
ถ้าฉันทำได้ฉันก็ทำไปนานแล้ว
ฮะ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ลุกขึ้น ดูดิเฮ้ยโอ้ เพียบเลย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอยากสอบผ่านขนาดนี้เลยเหรออยากเป็นฮันเตอร์ขนาดยอมใช้วิธีนี้เลยเหรอ
มันผิดตรงไหนเล่าคนที่จะได้ใบอนุญาตเป็นฮันเตอร์ก็ฉันนี่แหละ
นี่จะไปไหนอะ
ก็อย่างที่รู้ๆกัน ฉันจะไปที่ห้องสอบนะ
นี่อย่าบอกนะว่านาย
ถ้ารอบสุดท้ายเป็นข้อเขียนจริงๆอะนะ ก็น่าจะมีกระดาษข้อสอบอยู่ที่นั่น
นายก็จะโกงเหมือนกันเหรอ
นินจาน่ะทำได้ทุกวิถีทางเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเด้
ฉันไม่ยอมให้แกทำแบบนี้หรอก
ไปฉันสิปล่อยฉันนะบอกให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ไงเล่าปล่อยสิ ปล่อย เฮ้ย
มีข่าวจะแจ้งให้ผู้เข้าสอบทุกท่านทราบต่อจากนี้ไปขอให้หมายเลขที่ถูกเรียกไปรายงานตัวที่ห้องสอบสัมภาษณ์ทีละคนด้วยนะคะ
หรือหรือว่า
สอบรอบสุดท้าย
ทำไมเร็วอย่างนี้
สวรรค์ไม่ปราณีฉันเลย
ผู้เข้าสอบหมายเลขสี่สิบสี่เชิญได้เลยค่ะ
อ้าวนั่งก่อนสิ
อย่าบอกนะว่านี่คือการสอบรอบสุดท้าย
ไม่ใช่หรอกแค่จะถามอะไรสักหน่อยนะ เริ่มแรกทำไมนายถึงอยากจะมาเป็นฮันเตอร์ล่ะฮะ
เพราะถ้าหากมีคุณสมบัติมันจะทำให้สะดวกหลายอย่างอะสิ
อ๋อ อย่างเช่นอะไรอ่ะ
ก็อย่างเช่นถึงจะฆ่าคนตายกรณีที่ไม่ต้องรับผิดชอบก็มีเยอะ ถ้าเป็น Blacklist Hunter มีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตคนที่เราตามล่าตัวได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้างั้นในจำนวนนี้นายเล็งใครไว้เป็นอันดับหนึ่งล่ะ
อืม หมอนี่ละมั้งแต่เจ้าเบอร์สี่ศูนย์ห้าก็จะมองข้ามไม่ได้แต่ที่หนึ่งต้องเป็นหมอนี่ อยากจะลองประมือดูสักครั้งจังเลย
ถ้างั้นมาถึงคำถามสุดท้ายคนที่นายไม่อยากประมือด้วยที่สุดนะใคร
อืม ก็หมอนี่เหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าถามว่าคนไหนที่ไม่อยากจะสู้ด้วยในตอนนี้ ก็ต้องเจ้าคนนี้นี่แหละแต่ว่าตอนนี้คนที่อยากจะลองสู้ด้วยก็คือคุณยังไงเล่า
อืมขอบคุณมากนะ ออกไปได้แล้วล่ะ
ตาแก่เนี่ยเหลี่ยมจัดจริงๆเลยเหมือนจะมีช่องโหว่เต็มไปหมดแต่ก็มีพิษสงรอบตัว
นายนั่นแหละนายนั่นแหละนายน่ะไปสิเร็วๆเข้า
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเฮ้ยสอบรอบสุดท้ายเป็นไงมั่งอะ
อืมเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะ
เขาถามอะไรมั่งเหรอ
ความลับจ้ะ
ดูมันหน่อย
ต่อไปเชิญเบอร์ห้าสิบสามค่ะ
ยังไม่ทันจะได้เตรียมใจเลย
อืมแล้วคนไหนที่นายเล็งไว้เป็นพิเศษ
อืม คนนี้ครับ ท่าทางเขาดูสมดุลไปที่สุดเลย
ถ้างั้นคนไหนที่นายไม่อยากสู้ด้วยมากที่สุด
ฮิโซกะ บอกตามตรงนะผมสู้เขาไม่ได้หรอก
อืมออกไปได้แล้วล่ะ
เออนี่ไม่ใช่การสอบรอบสุดท้ายเหรอ
อ๋อก็นี่แค่สัมภาษณ์เฉยๆอะ
เหรอ
งั้นก็แปลว่ารอบสุดท้ายต้องไปสอบกันบนฝั่งแน่ๆเลย
งั้นถ้าไปนั่งทำโพยตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังพอทันนะ
ไม่คิดจะท่องตำราด้วยตัวเองเลยหรือไง
<laughs>
เล็งเอาไว้ อาจจะหมายถึงที่จริงแล้วไม่อยากจะมองเลย ก็อดที่จะมองหมอนี่ไม่ได้ ผมไม่อยากสู้กับสองคนนี้ที่สุด ในฐานะนักรบผมไม่อยากจะสู้กับเด็ก
ที่ยังคาใจอยู่ก็คือฮิโซกะนะครับ มีหลายเรื่องเลยอ่ะ มีสามคนนี้ละฮะที่ผมไม่อยากเลือก
ก็มีแต่หมอนี่เท่านั้นล่ะ ฉันเองก็เคยผ่านอะไรมามากต่อมาก แต่ไม่เคยเห็นใครร้ายกาจเท่าหมอนี่เลย เพราะฉะนั้น ไม่อยากสู้กับหมอนี่ที่สุดเลย
ในแง่ดีคือคนนี้ ในแง่ร้ายก็หมอนี่ ถ้าจำเป็นจะให้สู้กับใครก็ได้ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่อยากสู้กับใครเลย
ก่อนไง เพราะเขามีบุญคุณกับฉันยังไงก็อยากให้เขาสอบผ่าน เพราะฉะนั้นฉันถึงไม่อยากสู้กับเขาไง
นายคือคนสุดท้ายแล้วนะเหตุผลที่อยากจะมาเป็นฮันเตอร์คือ
ไม่มีแล้ว แค่อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ
แล้วได้ทำอะไรที่มันสะใจยัง
การสอบก็งั้นๆนะนะแต่คนที่มาสอบมีน่าสนใจอยู่หลายคน
แล้วนายเล็งใครไว้เป็นพิเศษล่ะ
คงจะเป็นฮิโซกะมั้ง
แล้วคนที่นายไม่อยากจะสู้ด้วยที่สุด
คนนี้อะมั้งเพราะสู้ด้วยก็คงไม่หนุกแล้วนะ
อย่ามาโกหกกันเลยนะ
<laughs> รู้ด้วยเหรอ
บอกแล้วไงว่ามันเกี่ยวกับการสอบด้วยถ้าพูดล้อเล่นกันแบบนี้เดี๋ยวผลประเมินจะผิดพลาดได้
อืม คนที่ฉันชอบที่สุดก็คือกรณ์
อืม
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่พอได้อยู่กับเขาแล้วมันก็สนุกดีคงเพราะเราอายุเท่ากันเพราะฉะนั้นฉันก็เลยไม่อยากสู้กับเขา
เป็นเพื่อนกันแล้วสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย
เฮ้อ จริงๆเลย
ฮะ
เอาฮะออกไม่ได้แล้ว
เหรอ
อืม
อ๋อ ใช้นี่สินะ ถึงแย่งป้ายจากฮิโซกะได้
ใช่ แต่ว่าหลังจากนั้นแป๊บเดียวนะ ก็โดนคนอื่นเล่นงาน แล้วก็โดนเขาแย่งไปได้
<laughs> บ้าชะมัดเลย ตกลงฉันก็เลยไม่รู้ว่านายเก่งหรือว่างี่เง่ากันแน่นะ
อืม เพราะฉันมันประมาทเองเลยเจ็บตัวแทบตาย
นั่นมันเรื่องธรรมดา แต่นายก็เล่นงานเจ้าฮิโซกะนั่นได้สำเร็จนี่นา แค่เนี้ยถือว่าเยี่ยมแล้วล่ะ อย่าไปคิดมากเลยนะ
ที่จริง ที่ฉันแย่งป้ายมาได้อะ ที่ฉันทำสำเร็จคงเป็นเพราะฉันฝึกหนักมั้ง
ฝึกหนักเหรอ
ใช่แล้ว
แหม่แหม่ สนิทสนมกันจังเลย
สองคนนั้นน่ะไม่กดดันเรื่องสอบรอบสุดท้ายเลยสักนิดนึง น่าอิจฉาจริงๆนะ เลโอเลโอด้วยอ่ะนายหัดอย่างเขาบ้างสิ
อย่าพูดเลยนะ
อ๋ออ๋อ ไม่น่าเลยน่าสงสารจริงๆเลย
ฟลุกลงหน้าเมื่อกี้มันฟลุกอะลองอีกทีนะ
อืม ยังไงนี่เองมันเกี่ยวเนื่องกันกว่าที่คิด
ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ก็แผนผังการสอบรอบสุดท้ายไง
แผนผังล่ะครับ
อย่าบอกนะว่าท่านประธานจะจัดการต่อสู้แบบทัวร์นาเมนต์นะ
โอ้โหโหโหถูกต้องแล้วล่ะดูนี่ดิ เอ๊ะ
ฮะ
อ่า
ท่านประธาน เอาจริงล่ะครับเนี่ย
ก็เอาจริงอะดิ
นั่นน่ะสินะแววตาเอาจริงซะด้วย
อยู่แล้ว
ทุกท่านคะเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วอีกสักครู่เราจะไปถึงสถานที่สอบรอบสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะ
ใกล้ถึงแล้วสินะ
เอาละฉันเตรียมตัวมาพร้อมแล้วจะเอาไงก็ว่ามาเลย
การสอบรอบสุดท้ายจะเป็นการทัวร์นาเมนต์สู้กันตัวตัว
ต่อต่อสู้เหรอ
ฮะไม่ใช่สอบข้อเขียนหรอกเหรอ
ข้อเขียนใครกันนะที่เอาข่าวลือผิดๆไปปล่อยอะ
ฮะ
เอออืม
ถ้างั้นจะให้ดูตารางการแข่งขันกันเลยก็แล้วกันหมายพวกสร้างกระแส ชอบลือกันไปต่างๆของจริงมาอยู่นี่
นี่มัน
หรือว่าจะเป็น
คนที่จะสอบผ่านในปีนี้
มีแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
โฮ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 
ในการสอบรอบสุดท้ายนะครับต้องต่อสู้กันตัวต่อตัวด้วยฮะ ติดตามชม Hunter Hunter ต่อในตอนหน้านะครับ แล้วพบกันฮะ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。